สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีสำหรับ FC สป.ลาวนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่านะคะ คลิปนี้นะคะ หมอแจนจะมาเช็คพลังงานนะคะ ความรักนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ เป็นแบบภาพรวมนะคะ อันนี้จะทำเป็นแบบธาตุเนาะธาตุดินนะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภนะคะ มังกรนะคะ กันเนาะนะคะ อันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์กันนะคะ ธาตุดินนะคะพฤษภก็ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม มังกร 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคม แล้วก็ราศีกัน 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายนเนาะนะ สามารถดูได้เนาะเป็นแบบว่าอันนี้ของหมอจะยึดถือทางตะวันตกนะคะ หรือว่าใครจะดูเป็นแบบราศีแบบไทยก็สามารถดูได้นะคะ หรือว่าดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูควบคู่ได้นะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันว่านะคะธาตุดินเดือนธันวาคมความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ธาตุดินความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนคะ ขอพลังงานนะคะ ชาวธาตุดินนะในเดือนธันวาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนอยู่ขณะนี้นะ Energy ใบแรกนะ 4 ดาบ 10 ดาบ 6 ดาบ Hierophant Death โอเค นะคะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันความรู้สึกของชาวธาตุดินนะ สถานการณ์ปัจจุบันที่คุณเจอเนาะ อันนี้เดี๋ยวหมอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ก็คือถ้าเกิดท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่านรายละเอียดใต้ description เนาะให้เรียบร้อย หรือใต้คอมเมนต์ที่หมอปักหมุดไว้นะคะ จะดูดวงคุย 30 นาทีนะคะ 599 บาท หรือว่าจะดูเป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ อันนี้ไม่ต้องจองคิวนะ299 บาท โอนเงินเสร็จก็ 1 ข้อคือ 1 คำถามนะคะ 5 คำถาม 299 บาทนี้ไม่ได้คุยนะคะ ไม่ได้โทรไลน์ คือพิมพ์ตอบทางไลน์นะคะ คุณพิมพ์คำถามทิ้งไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมอจะพิมพ์ตอบให้นะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่จะเป็นแบบเรกูล่าคือจะดูดวงแบบปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณ หรือจะดูดวงแบบชอบดูดวงจริงๆ จะเช็คพลังงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะ ความรักความสัมพันธ์ทุกอาทิตย์นะคะ 1 เดือน 1,999 บาทนะคะ หรือถ้าเกิดใน 1 เดือนคุณไม่ได้ดูไม่หมดก็สามารถเก็บไว้เดือนที่ 2 ได้นะคะ ก็คือ จะดูเป็นแบบว่าทุกอาทิตย์ก็ได้ 4 ครั้งนะคะ ก็คือใน 2 เดือนเนี่ยได้ 4 ครั้งนะคะ 1,999 บาท ก็เหมือนว่ามันจะประหยัดไปได้ประมาณ ลดราคาไปได้แบบต่อครั้งอ่ะก็ประมาณ90บาทเนาะนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจที่จะรับเลขมงคลนะคะเลขมงคลเนาะเลขมงคลเนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้แฟนเก่าติดต่อกลับมานะส่วนใหญ่ที่หมอทำให้ไปนะประสบความสำเร็จเกิน 90% นะคะแฟนเก่าทักมาอาจจะมาขอคืนดีหรืออาจคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจบอกเลิกแบบ แค่ขอให้เขาทักมาเคลียร์อะไรแบบนี้นะคะได้เนาะแล้วก็บางคนที่ได้ไปเนี่ยนะคะก็คือจะเด่นเรื่องความรักการงานการเงินการติดต่อสื่อสารอันนี้คือมันจะครอบคลุมเลยนะหมอจะจัดเป็นแบบครอบคลุมเพราะทุกวันนี้นะคะก็คือการติดต่อสื่อสารอะไรเนี่ยค่ะเป็นหลักเนาะนะคะจะหาแฟนต่างชาติจะสมัครแบบ dating ออนไลน์หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถนะ add ไลน์มาคุยกับหมอได้นะคะเนาะแล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนเนาะเพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธาหมอบอกเลยเราสามารถรวยสวนกระแสโควิดได้นะคะเนาะมีรีวิวเยอะมากเลยของหมอบอกเลยนะคะบางที่หมอขี้เกียจโพสในชุมชนน่ะเนาะถ้าเกิดลูกดวงที่หรือว่าคนไหนที่จะเอาหมอก็จะส่งให้ดูนะถ้าคนที่จะแบบสนใจจริงๆ add ไลน์มาแล้วก็พร้อมโอนเงินเนี่ยหมอก็จะให้ดูรีวิวนะคะเนาะ โอเค <coughs> ต้องขออภัยเนาะชาวธาตุดินบางทีถ้าเกิดว่าหมอพูดต้นคลิปเนี่ยบางคนนะก็คือฟังแต่ที่เปิดไพ่ใช่ไหมคะไม่ได้ฟังที่หมอพูดเนี่ยนะคะ skip ไปอ่ะเวลาที่ทักเข้ามาก็ถามทั้งราคาถามทั้งไอ้นู่นไอ้นี่ทั้งที่เราพูดทุกคลิปเลยใต้ description ก็มีคือไม่ได้รู้อะไรเลยสักอย่างเนาะขออนุญาตเนาะ โอเคชาวธาตุดินเนาะตอนนี้ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนใช่ไหม สี่ดาบ คุณบอกว่าสถานะหยุดนิ่งคุณรู้สึกเหมือนว่า ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนหรือว่าในอดีตที่ผ่านมานะไม่ระบุว่านานแค่ไหนขณะนี้ตอนนี้คือคุณอยู่กับใจตัวเองคุณยังไม่พร้อมเปิดรับความรู้สึกจากใครเลยเนาะคุณรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกในอดีตของคุณยังเจ็บปวดอยู่ที่เคยโดนแทงข้างหลังหักหลังรักสามเศร้าเราสามคน คุณเดินจากมาแล้วนะคะคุณเดินจากเขาคนนั้นมาแล้วนะคะเนาะแต่มันยังมีความเจ็บปวดที่ติดตัวมาตอนนี้คุณนะคะไม่พร้อมเปิดใจกับใครเลย ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อยู่กับตัวเอง ค้นพบสัจธรรม เกี่ยวกับเรื่องความรักอ่ะเขาเรียกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์คุณรู้ซึ้งและชาวธาตุดินเป็นแบบนั้นไหมคะ ตอนนี้ความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดหรืออะไรนั้นคุณอาจจะเยียวยาใจมานานแค่ไหนหมอไม่ทราบเนาะอันนี้เป็น ดูแบบภาพรวม general reading นะไม่ได้ดูแบบ private หรือ personal นะคะถ้าอยากแม่นยำก็ให้ดูส่วนตัวนะจ๊ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่า <coughs> ขออภัยค่ะ ความรู้สึกต่างๆที่ผ่านมาที่เคยเจ็บปวด คุณตัดทิ้งคุณไม่เอาแล้ว มีการจบกับใครบางสิ่งบางอย่างคือแบบจบสิ้นไปเลยเนาะบางคนถ้าเกิดว่ากำลังคบกับใครอยู่หรือสถานการณ์มันได้หยุดนิ่งแล้วนะ คุณรู้สึกไม่อยากไปต่อและคุณพอแค่นี้ชาวธาตุดินบอกแบบนี้นะคะเนาะคุณบอกว่าคุณอยากจะตัดใจตัดจบบางคนก็ขณะนี้กำลังเลิกลากับใครสักคนหนึ่งตัดความรู้สึกเดิมๆที่เคยช้ำใจเสียใจออกไปนะคือว่าฉันไม่อยากรอแล้วนะ ความสัมพันธ์คุณเป็นแบบนี้ไหมธาตุดินนะ เอาล่ะ <coughs> ทีนี้เราจะมาดู energy เนาะ ตอนนี้ใจคุณรู้สึกอย่างไรเนาะนะคะ The Lover นะ คุณบอกว่าความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะ จริงๆอ่ะคุณก็อยากมีความรักแหละชาวธาตุดินนะแต่เวลาที่คุณมีความรักทีไรอ่ะคุณมักจะ โดนเป็นช้อยเป็นตัวเลือกมีทางเลือกและสุดท้ายเขาก็ไม่เลือกคุณเขาก็แทงข้างหลังคุณ คุณยังมีความรักหรือความรู้สึกดีๆให้เขานะแต่คุณยังเศร้าเสียใจเนาะตอนนี้ใจคุณนะคะ ถามว่า ถ้ามีคนใหม่เข้ามาแล้วคะหมอเปิดใจไหมไม่ค่ะไม่เปิดใจเนาะนะคะยังนิ่งอยู่ยังเก็บกอดความรู้สึกของเราอยู่นะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจคบใครนะ จริงๆณตอนนี้นะคะ Page of Wands เนาะนะคะ อาจจะมีใครบางคนเนาะ เข้ามาคุยกับคุณ นะคะตอนนี้ใจคุณก็คือคิดว่า อาจจะมีคนเข้ามาคุยหรือ ใจคุณอาจจะคิดว่ากำลังคิดว่าฉันกำลังอยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่ง นะฉันอยากเริ่มต้นเหมือนกันฉันอยากเริ่มต้นกับคนที่ดีกับคนที่ศีลเสมอกันกับเขาคนนั้นจะไม่ทอดทิ้งฉันไปจะไม่เดินจากฉันไปนะคะเห็นไหม เนาะ จะไม่ทอดทิ้งฉันไปจะไม่เดินจากฉันไปนะ ฉันต้องการคนที่ชาวธาตุดินบอกว่าฉันต้องการคนที่ศีลเสมอกันกับฉันน่ะถ้าไม่ศีลเสมอกันนะก็เดินจากไปฉันก็พร้อมจะเดินจากไปแล้วก็จบความสัมพันธ์ฉันไม่เอานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ <coughs> เรามาดูใจเขาคนนั้นนะที่ชาวธาตุดินนะคะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยทั้ง ตอนไหนอะไรก็แล้วแต่คนที่คุณนึกถึงนะคะประมาณนี้ นะใจเขาคนนั้นนะ มีพลังงานของสองไม้เท้า คนที่ อยู่ห่างไกลคนที่เอาแต่ใจตัวเองคนที่มีพลังงานของชอบควบคุม control เวลาคุยกับชาวธาตุดินดูเหมือนเขาคนนั้นจะดูเป็นพระราชาเลย ชาวธาตุดินต้องคอยไป offer ต้องใช้คำว่า offer นะ เขาอยากให้คุณ offer เขา ไม่ว่าทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก นะคะ เนาะใจเขาเป็นคนที่เหมือนเอาแต่ใจตัวเองแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เขา เครียดวิตกกังวลไหมถึงชาวธาตุดินไหมใช่นะเพราะว่าเขา อาจจะแอบมองคุณอยู่ไกลๆเขาคนนั้นอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณเป็นคนที่อยู่คนละที่กันอะ ห่างไกลนี่หมายถึงว่าต่างจังหวัดได้ต่างอำเภอได้ต่างประเทศได้หรือเป็นคนต่างชาติ นะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยงว่า เป็นคน อยู่ คนต่างชาติไหมหรืออะไรไหมหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถเป็นได้ บางคนเขารู้สึกถึงคุณว่าก็คือจริงๆคุณยังเป็นคนที่แบบ เก่งแล้วก็แกร่งในสายตาเขานะคะ นะจริงๆมันเหมือนเขา บางทีมันเหมือนว่าเขาอะความรู้สึกว่าคุณอะเก่งหรืออันนี้เกินไปหรือว่าเขาอะไม่สามารถควบคุม control คุณได้นะคะประมาณนี้ก็ได้เนาะนะคะหรือว่าชาวธาตุดินบางคน ที่นะคะคบกับเขาเรียกอะไรอะ กับแฟนกับคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าคุณมีความเก่งไงมีความเก่งมีความเก่งเนาะนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันไม่ค่อยยอมลงให้กันประมาณนี้เนาะว่าเธอก็เก่งฉันก็เก่งประมาณนี้นะ เขารู้สึกอย่างนี้เขาก็ยังเครียดคิดวิตกถึงเรานั่นเองนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อว่า นะ ใจคุณกับใจเขาไพ่สลับกันเนาะก็ไปสับกันเอาเองนะคะที่รัก คุณอยากบอกว่าเขาว่าอย่างไรนะคุณอยากบอกว่า Knight of Pentacles นะ จริงๆถ้าถามว่า คุณนั่งนิ่ง แต่ใจลึกๆอ่ะมันเหมือนคุณอ่ะนะคะไม่สามารถเปิดใจคบใครได้หรอกเพราะว่าคุณก็เหมือนยังแบบตรึงความรู้สึกอยู่ตรงนี้ยังถือเหรียญอยู่อาจจะทำงานทำเงินของตัวเองไปแล้วก็นะไม่เคยลืมเขาหรอกใจคุณอ่ะเนาะนะคะเขาคนนี้ ชาวธาตุดินนี่มีพลังงานคนที่คบนะ ราศีพฤษภราศี พิจิกราศีมิถุนราศีเมษราศีมังกรนะคะเนาะ คุณยังถือความรักคุณยังแบกความรักตรงนี้ จริงๆอ่ะคุณอยากตัดใจคุณคิดว่าคุณตัดใจแล้วแต่ในลึกๆอ่ะคุณไม่เปิดใจคบใครเลยอ่ะ ชาวธาตุดินนะบอกว่ามันเหมือนเป็นวิบากกรรมในความรู้สึก มันเหมือนว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ หนังจบไปแล้วแต่คุณไม่เดินออกจากโรงหนังนะนั่งอยู่ในห้องมืดๆเพื่อคิดว่าเขาหรือว่าหนังเรื่องนี้จะกลับมาฉายซ้ำเรื่องเดิมแต่คือมัน เหมือนว่าเป็นไปไม่ได้มันอยู่ในห้วงคิดห้วงจินตนาการนะคะของตัวคุณนะประมาณนี้แหละเนาะ โอเคต่อมา energy ต่อมา เขาอยากบอกคุณว่าอะไรบ้าง จริงๆเขาอยาก ขอโอกาสเขาอยากติดต่อสื่อสารมานะ คือเขาแค่อยากอ่ะเขาอาจจะอยากคุยอยากพูดคุยแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเป็นความรู้สึกที่ยังมีต่อคุณเหมือนกันเก็บ เขาคนนั้นนะเก็บคุณไว้ในใจนะ ลึกๆเลยแอบซ่อนไว้ไม่ให้คนอื่นรู้เห็นนิ่งสนิทเหมือนว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอแล้วฉันไม่ได้เป็นอะไรนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เขายังมีอารมณ์เครียดนะคะมีอารมณ์นึกถึงคุณเนาะ ก็เหมือนว่าติดกับดักในห้วงอารมณ์ของตัวเองเหมือนกันนะคะเขาก็อยากจะบอกแบบนี้แหละเนาะ มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรอะความรักครั้งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นยาวนานแล้วยังมีความรักอยู่ตรงนี้เขาก็ยังนึกถึงคุณคุณยังนึกถึงเขามันมีพลังงานของ ความรักที่ยังอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มในอนาคตสิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นนะ Page of Pentacles นะ แนวโน้มในอนาคตยังถือเหรียญนะคะบางคนนะคะยังเก็บความรู้สึกไว้ความรู้สึกเล็กๆแต่ไม่ได้ทำอะไร อาจจะมีการแอบสืบแอบส่องแอบมองอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ Queen of Swords นะคะ ในที่นี้นะคะถ้าเกิดว่าแนวโน้มในอนาคตถ้าตีไพ่ว่า แนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็คือจะบอกคุณคนเดียวแล้วกันนะคะว่าปฏิกิริยาของเขาที่จะทำกับคุณคืออะไรเนาะ <coughs> ชาวธาตุดินนะคะเนาะ เขานะPage of Pentacles นะคะ Seven of Swords นะคะแล้วก็ Queen of Swords Three of Pentacles Wheel of Fortune นะคะ เขานะคะรู้สึกว่านะเขาอยากติดต่อสื่อสารคุณมา นะ เขาอาจจะแอบเก็บความรู้สึกคุณไว้เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณนะ แต่นะคะมันเหมือนว่าอะไรอะมันเหมือนเขาตัดสินใจหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถทำได้อะ เหมือนพลังงานว่านะ หรือว่านะคะชาวธาตุดินที่ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เหมือนมีการทำอะไรลับหลังกันบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะ บางคนก็เขาคนนั้นนะอาจจะมีทำอะไรลับหลังเราแอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ มันเป็นเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแหละนะคะในเดือนธันวาคมนี้เนาะบางคนก็ อาจจะยุติความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะแอบจับได้ว่าเขาคนนั้นไปแอบคุยกับใครที่ทำงานในโลกหรือบางคนก็แอบติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลแล้วเราก็ เหมือนจับได้อะไรประมาณนี้เนาะความสัมพันธ์หยุดไปเลยแต่เราก็ยังเขาเรียกอะไรอะ ยังไม่เลิกทุกข์ยังไม่เลิกคิดถึงหรือไม่หยุดคิดไม่ได้อะไรประมาณนี้ เนาะนะคะอันเนี้ยที่บอกว่าแนวโน้มในอนาคตนะ มีการทำอะไรที่เราไม่รู้อ่ะต้องระวังนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ โอเคไพ่อยากจะแนะนำ ชาวธาตุดินว่าอะไรบ้าง โอเคแน่นอนนะคะเมื่อรู้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีการทะเลาะเบาะแว้งไพ่อยากแนะนำว่าคุณอย่าใจร้อนนะคะความรักตัวนี้มันอาจจะเป็นช้อยเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกหรือเป็นความรักที่อดทนมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ Knight of Swords Seven of Cups Six of Wands นะคะแล้วก็ Ace of Wands คุณบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอดทนมายาวนานแล้วคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งใช้อารมณ์ใส่ซึ่งกันและกันว่าจะเลือกใครระหว่างฉันกับเขาหรืออะไรประมาณนี้คุณจะยื่นข้อเสนอเลยนะคุณอาจจะบอกว่าฉันอดทนกับคุณมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะคุณอาจจะได้คำตอบอะไรที่คุณไม่พอใจหรอกเขาอาจจะบอกว่าฉันขอจบหรือเขาอาจจะพูดประมาณว่าฉันขอเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นความรักครั้งนี้มันเหมือนกับ อยู่ในความฝันจินตนาการของคุณโดยที่อาจจะคบกันมาอย่างยาวนานแล้ว แต่ไอคนที่มาทีหลังแป๊บเดียวแอบไปแชทกันแป๊บเดียวเอ้ยไปเลือกเขาได้เลยฉันก็ไม่มีความดีเลยเหรอทีนี้ชาวธาตุดินก็เลยต้อง ขอยุติดีกว่ายุติความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะเป็นแบบ ตัดสินใจเด็ดขาด มีการตัดสินใจเกิดขึ้นชาวธาตุดินเนาะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างเนาะในเดือนตุลาในเดือนธันวาคมนะคะอันนี้นะอาจจะไม่เป็นเหมือนแบบนี้ทุกคนนะคะขอให้ความรักดีแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เวลาที่เราเปิดไพ่เนี่ยไพ่ก็จะแจ้งเตือนในพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่พลังงานความรักที่ดีๆแบบอุ้ยหมอหนู happy มากนู่นนั่นเลยก็คงไม่ได้มา ดูคลิปความรักอะไรประมาณนี้หรอกนะไม่ต้องเอาคำพยากรณ์หรือคำตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะในการ แนวโน้มในอนาคตหรืออะไรแล้วแต่ไปทึกทักเอาว่าจะเป็นความรักของคุณจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออะไรไม่ใช่นะคะอันนั้นให้ต้องดูดวงส่วนตัวนะความแม่นยำนะคะเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าแม่นยำแต่ว่าดูคลิปที่ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าแม่นยำนู่นนี่นั่นอะไรนะคะบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นได้ 70% 90% หรืออะไรก็แล้วแต่บังเอิญอาจจะตรงกับคุณแต่ความแม่นยำจริงๆนั้นคือเราต้องดูแบบ private personal คือแบบส่วนตัวหรือส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะถึงจะมั่นใจได้ว่าแม่นยำจริงๆอะไรประมาณนี้นะโอเคนะคะเดือนธันวาคมขอให้ชาวธาตุดินนะคะมีความสุขสมหวังแล้วกันเนาะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะต้องขอบคุณนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 Tarot Channel ขอบคุณและสวัสดีค่ะ